กูย่าน
มึงจะมาความเห็นเจ๋งเจ๋งอีหยังโอ้ยกระโปรงกูอะไรเขาแบกข้างหลังตัวแบบแบกข้างหน้า
งูเหลือแม่ใครสมัยลูกใครมึงออกมึงเอาดีๆนี่เป็นยัง
คือว่าไปต้มซุปพี่น้องมึงกินแน่แต่ว่ากูเป็นงูกอะไร
โอ้ยกู
มึงมาเห็ดมันในหยังมึงมาเห็ดรังแกคนมามีทางสวยหยัง
ใครต้องก็อย่าไม่ไปเปลี่ยนเตะลงหานหมดเลย
คือว่าง่ายแท้
ว่าง่ายแล้วกู
คือโพดคือโพดแท้ตะพัดได้เป็นพระเอกมาเนี่ยคือว่าง่ายแท้
โอ้ว่ามาตรฐานอีหลีไม่ได้เป็นพระเอกเลยเดี๋ยวนี้
วู้มึงตัวหาคนมาไหนจะซื้ออะไรก็จะได้มึงก็ได้
โอ้ยเว่านั่นเว่านี่
มึงตัวตังวงซาแล้วก็มีพระเอก
โอ้ยมึงจะมาว่าตะกูอะไรอีหา
อย่ามาคุยหลายถ้ามึงดีดีมึงก็ได้ออกจากระเบียบหรอกเว้ย
เดี๋ยวเด้อมึงก่อนแล้วกูว่าเป็นตี
กูออกก่อนมึงอีกมึงต้องมา กูออกแต่ว่าท่านปีพวกมึงจะจะมาบอก
ว่าเรื่องนั้นฟันเรื่องนี้
นี่หยัง
บัดมึงอะนะใหญ่บ้องนั่นใหญ่บ้องนี่
ห่วย
กูได้ได้อีตลกจัดอัด
จะได้มาว่ากูตลกจอมจัดง่ายเลยกูง่ายกับเพียงตายแล้วว่าได้ง่ายตัวมึงสร้างเอาเถอะเขาเอิ้นคนมีความสามารถโว้ย
โอ้ยกูว่าเปลี่ยนดอกคนมีความสามารถจังมึงเนี่ย
โอ้ยมึงสิมีความสามารถอีหยังตั้มขึ้นมาจากเสียงตบกูกับมีทุ่มมีมงก่อน
โอ้ยเดี๋ยวบาคนเดี๋ยวบาคักแล้วมึงเนี่ย
บ้าครับแล้วถ้ามันกูตั้งมารับกูไว้มึงเป็นพระเอกได้เลยดิแม่กูจ้างไงกูก็คืนว่ะ
โอ้
ตั้มมาสั่นเจเลยเจเลยอยู่ขึ้นอันกากหมูงานไหมเนี่ยบ่นัวจังเม็ดเว้ย
เถียงคนมาตกฟ้า
บ่ตกแล้วกูย่านเจ็บ
นี่แน่หน้าไกลๆตีนกูอีหากูเสียว่ากับอีลอย
ง่อย ว่าวโลด
อีลอย
ฮะ
กูเอินอีลอย
มันซื้อค่ายกันกับกู
มันซื้อขายกันบอกไหนดอกนี้อีหา
เอาหากับรอยมันหอหีบนั่งคือกันบักกรอบ
โอ้
หออาหารหอรออยอลอยเอาเอาตัวหอคือกันเอาให้เสียกูหลายขนาดเลย
บ่นะมึงเนี่ยเสียหาเสียสิบ
ย่างหน่อยก็สามพันแล้ว
สามพันนี่ใครยังล่ะฮะ
ค่าน้ำแข็งแน่ค่าเบียร์แน่ค่าห้องแน่ กูอยากจะบอกว่าสมัยตะกูมาเห็นงานอยู่โกขามนี่งานไหมเนี่ยมารับเขาเรียนแจ้งซัวแล้วงานไหมแต่ดีมีเงินหมื่นผมรู้กูบอกไปก่อน
โอ้ยหน้าตาสิก็ไม่เห็นงานยุคกขาม
โอ้ยกูเนี่ยนะสมัยที่รุ่นบุกเบิกก็เนี่ยเขาตัดโกขามแล้วกูเลยไปง่ายอยุซักเสาไฟฟ้าดู
โอ้มึงสั่งว่าไปเห็นงานอยู่แต่ต้นโพพุ่นเนาะ
เกียบเกียบตายมือหนึ่งกูไส้ความแล้วกำลังสิโดดกระรถมันเบิ่นหนี เดียวกูขาบดินปวดว่ะ
กูบอกบอกนะมึงเหรออีหา
บอกน้ำไผ่กระบอกตัว
อีลอยจำไว้นะขันมึงว่ามีเงินใส่หนี้กู มึงสอบแต่งสิ่งแต่งของ แล้วพาน้ำคนกูไป มึงเข้าใจบ่
กูบ้าไป
มึงต้องไป
กูบ้าไป
มึงต้องไป
กูบ้าไป
มึงต้องไป โอ้
ตีดีเว้ยไปตีเขาซอยกูได้เพียง
ปักสายไหม
ยัง
เอาไปเรื่อง
มึงเด้อ
เออ
กูสิงามมึงไว้ มันกูงานขึ้นมามือไหน กูเสียให้มึงมากูล็อกกู
อีร้อยมึงอย่ามาบอกเผื่อเจออยู่นี่คนอย่างมึงน่ะเกิดสิบศาสตร์เท่าศาสตร์มันก็บ่มีทางงามดอกเว้ยเพราะว่ามันผู้ให้
มึงเนี่ยไปเนี่ย
กูมันรอเว้ย
บ่รอแมวจังได้พานหมอจะว่าหมอตายได้สามคนเหรอว่าจะว่างแนวจากแรงเขาที่หนึ่งไปเติมที่ลีที่ลิงเขาสั่งว่าสีฟอร์มาลีนผิดมันจะมือเลยวะเศร้าอีนี่กระไดจะให้เขาไปแล้ว